Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ ช่วงแรกวันนี้นะคะ เราขอไปร่วมแสดงความยินดีกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกหรือว่าช่อง ห้า ของเรา ที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดาวเมขลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สี่ รางวัลด้วยกันค่ะ รวมถึงศิลปินดารา ซึ่งก็จัดขึ้นโดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยในช่วงฮอตไลน์บันเทิงค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo หนึบเหนือชั้น มั่นใจทุกการทรงตัว สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มสุเพิร์บ ผ่านไปแล้วสำหรับการประกาศรางวัลดาวเมขลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้โครงการรวมใจสื่อมวลชนจงรักภักดีทำดีเพื่อในหลวงพระราชินี ในปีมหามงคล โดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์และพันธมิตรสื่อมวลชนหลายองค์กรร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเชิดชูเกียรติและให้กำลังใจแก่ดารานักแสดง และบุคคลที่สร้างคุณูปการให้กับสังคม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณชนในแวดวงบันเทิงและสายงานโทรทัศน์ค่ะ ในพิธีมอบรางวัลช่วงบ่ายได้รับพระเกียรติจากหม่อมเจ้าประภาพันธ์ ภานุพันธ์ กรโกศิยกาศ เสด็จมาเป็นประธานในการมอบรางวัลโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติดาวเมขลาถึง สี่ รางวัลด้วยกันค่ะ รางวัลผู้บริหารองค์กรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอง รางวัลได้แก่ พันเอกธนาทิพย์สว่างแสง ผู้อำนวยการฝ่ายรายการททบ ห้า คุณทวินันท์คงคราน ผู้อำนวยการฝ่ายเลขานุการททบ ห้า คุณเอ็นดูสินสอนรองหัวหน้าแผนกผลิตข่าวททบ ห้า และคุณพิจิกาอุราวันเจ้าหน้าที่พิธีกรฝ่ายผลิตรายการช่วยราชการฝ่ายข่าวตำแหน่งผู้ประกาศข่าวททบ ห้า กับรางวัลผู้ประกาศข่าวใช้หลักภาษาไทยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากรายการทันข่าวนิวส์อัปเดตททบ ห้า ค่ะ นอกจากนี้ในรอบบ่ายศิลปินและบุคคลในแวดวงบันเทิงต่างเข้าร่วมรับรางวัลกันอย่างคับคั่งอาทิ รางวัลศิลปินผู้ทรงคุณค่าต่อวงการเพลงไทยดีเด่นได้แก่คุณแม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติ รางวัลศิลปินผู้ทรงคุณค่าต่อวงการเพลงไทยดีเด่นได้แก่อาชัยเมืองสิงห์ รางวัลศิลปินผู้ทรงคุณค่าต่อวงการเพลงไทยดีเด่นได้แก่อาจารย์ชินกรไกรราช รางวัลนักร้องเพลงลูกทุ่งไทยดีเด่นโจนัสแอนเดอร์สัน รางวัลนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งแห่งปีหลิวอารดา รางวัลศิลปินขวัญใจผู้ใช้แรงงานดีเด่นไม้พิรมพร รางวัลนักร้องลูกทุ่งชายขวัญใจมวลชนดีเด่นได้แก่กุ้งสุธิราช รางวัลนักร้องลูกทุ่งหญิงขวัญใจมวลชนดีเด่นได้แก่ฝนธนสุนทร และรางวัลผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมได้แก่พี่ถั่วแระเชิญยิ้มค่ะก็ต้องขอร่วมแสดงความยินดีกันอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลดาวเมขลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
แม่ปลื้มใจแล้วก็ดีใจที่ไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นวันของแม่อีกนะคะ รางวัลทุกรางวัลที่แม่ได้รับมาก็ภูมิใจทุกรางวัล เพราะมันมีค่าสำหรับชีวิตของคนที่สร้างคุณงามความดี และท่านล่ะคะ รีบทำนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ทำ ทำความดีไปเถอะค่ะ ความดีนั้นจะตอบสนองเราเองเมื่อถึงเวลานี้ และก็ทำเพื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถ พระราชวงศ์ทุกๆพระองค์ และเพื่อประเทศไทยของเรานะคะ
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยถามว่า คนต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพมหานครนี้เยอะมากนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานบ้านผมถามว่าทุกๆคนมีความฝันอย่างที่บอกนะฮะฝันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมเองก็มีความฝันจนมาถึงวันนี้ถามว่าเรามายืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้นะครับเรามาตามฝันของเราได้จนประสบความสำเร็จในวันนี้ถือว่าคือต้องใช้ความพยายามและความอดทนนะฮะและกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับและที่สำคัญคือเราต้องมีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่หรือผู้บุพการีนะฮะผู้มีพระคุณของเราทุกๆคนฉะนั้นแล้ว ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำงานในการที่จะต่อสู้ในการดำรงชีวิตนะครับขอเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านครับ
Hotline Thailand.
สำหรับในช่วงนี้นะคะ เรามีสาระดีๆกับการดูแลรักษาสุขภาพกับโรคออฟฟิศซินโดรมในช่วงอุ่นใจใกล้หมอค่ะ
อุ่นใจใกล้หมอวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับโรคออฟฟิศซินโดรมซึ่งก็ไม่จำกัดว่าจะเป็นผู้ที่เขาเอ่อเกิดจากการอยู่ในสำนักงานนานๆ อยู่ในตึกนานๆอย่างเดียวนะครับ คนที่พวกชอบเล่นมือถือชอบเล่นแท็บเล็ตมองอยู่นานๆ ตรงนี้ก็ เป็นเรื่องที่เกิดเหตุได้เหมือนกัน ลองติดตามข้อมูลเรื่องนี้จากคุณหมอสุทธิดาเย็นจันทร์กันนะครับ
ค่ะสำหรับออฟฟิศซินโดรมนะคะก็เป็นโรคที่เราเรียกกันสำหรับคนที่ทำงานที่อยู่ใน สำนักงานนะคะหรืออยู่ในออฟฟิศนานๆนั่นเองนะคะแต่จริงๆก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะคนทำออฟฟิศหรอกนะคะคนที่ใช้มือถือหรืออุปกรณ์สื่อสารพวก แท็บเล็ตต่างๆเนี่ยเป็นระยะเวลานานๆนะคะก็ทำให้เกิดอาการกลุ่มอาการออฟฟิศซินโดรมเกิดขึ้นได้ถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีคำเรียกอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า sick building syndrome ซึ่งก็คือเป็นโรคที่เกิดความเจ็บป่วยจากการที่อยู่ในตึกนานๆนะคะก็จะมีกลุ่มอาการที่ประกอบด้วยอาการหลากหลายนะคะเช่นอาการปวดตึงของระบบกล้ามเนื้อข้อนะคะหรือว่าพวกเส้นเอ็นนะคะก็มีอาการเมื่อยนะคะปวดตึงคอบ่าไหล่ปวดบั้นเอวนะคะมีนิ้วล็อกถ้าเกิดจากการที่เราใช้นิ้วหรือใช้มือพิมพ์อะไรเป็นระยะระยะเวลานานๆนะคะแล้วก็จะมีการในแง่เรื่องของการรักษาไม่ว่าจะให้การรักษาด้วยยาที่ลดการอักเสบหรือว่าการเกร็งตึงของกล้ามเนื้อยาลดอาการชาปลายประสาทนะคะหรือว่าการทำกายภาพบำบัดตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยรักษาอาการในช่วงแรกแต่สำคัญในระยะยาวก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเรานะคะก็ทำงานแบบจัดสรรเวลาในการทำงานแล้วก็เวลาพักผ่อนอย่างลงตัวก็จะเป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ค่ะ
ถือเป็นคำแนะนำที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่จะไปกินยาหรือบำบัดรักษาอย่างเดียว แต่เราจะต้องปรับพฤติกรรมของเราด้วย นั่นก็คือสิ่งที่คุณหมอสุวิดาเย็นจันทร์ ฝากเอาไว้นะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลรามคำแหง เรายังมีข้อมูลอย่างนี้ให้ท่านได้ติดตามในตอนต่อไปครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพประจำฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ใกล้กลับมาเปิดฉากฟาดแข้งกันแล้วค่ะสำหรับศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบหก ล่าสุดก็ได้มีพิธีจับสลากประกบคู่รอบ หกสิบสี่ ทีมกันไปแล้ว โดยมีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธาน นอกจากนี้ยังมีคุณรุ่งโรจน์ขันชลี ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมกับตัวแทนจากสโมสรต่างๆ ขึ้นจับสลากประกบคู่เพื่อชี้ชะตาทีมของตนเอง ซึ่งในรอบนี้มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ทีมด้วยกันค่ะ โดยเป็นทีมจากโตโยต้าไทยลีก สิบแปด ทีม ดิวิชั่น หนึ่ง สิบเจ็ด ทีม และดิวิชั่น สอง อีก เจ็ดสิบห้า ทีม รอบ หกสิบสี่ ทีมจะแข่งในระบบแพ้ตกรอบและผลการจับสลากประกบคู่มีดังนี้ค่ะ จากผลประกบคู่ก็มีหลายนัดที่น่าสนใจว่าทีมระดับโตโยต้าไทยลีกจะสามารถรักษามาตรฐานเอาชนะทีมระดับดิวิชั่นหรือจะมีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เกิดขึ้นในรอบนี้
ลีกครับก็มีโอกาสนะครับ ก็เรียกว่าทุกเกมมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูเกมต่อเกมไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราโฟกัสเกมแรกก่อน
ชลบุรีเราให้ความสำคัญกับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพเป็นอย่างมากนะครับ การไปเยือนทีมไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะ นำผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ไม่ประมาทแน่นอนนะครับ แม้ว่าเราจะไปเล่นกับทีมระดับดิวิชั่นสองนะครับ เพราะว่าเราก็ตั้งความหวังไว้ในถ้วยใบนี้พอสมควรครับ
ศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบหก รอบ หกสิบสี่ ทีมจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า และอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะแข่งในระบบนัดเดียวแพ้ตกรอบ ทีมแชมป์รับถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล ห้า ล้านบาท พร้อมคว้าสิทธิ์ในการชิงแชมป์ สอง ถ้วยแห่งศักดิ์ศรีทั้งโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก พบกับทีมแชมป์จากลุ่มแม่น้ำโขง และถ้วยโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบหก พบกับทีมดังจากศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นสุดท้ายทีมใดจะฝ่าฟันจนเป็นแชมป์ แฟนฟุตบอลไทยไม่ควรพลาดค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามชมททบห้า กดหมายเลขหนึ่งทางกล่องดิจิตอล เอช ดี วัน ค่ะ และกลับมาพบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้า ในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง